งานมหาปวารณาครั้งที่ 43 ถูกจัดขึ้นในวันที่ 4 ถึง 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ณ บวรปฐมอโศก ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม หลังจากที่นักบวชอยู่ร่วมอารามกันตลอดการจำพรรษา มหาปวารณาเป็นเหมือนการชี้ทางบอกที่ซ่อนขุมทรัพย์ เมื่อใจรับคำติติง ซึ่งเป็นเหตุแห่งการเกิดปัญญาของพุทธ คือการรับฟังเสียงอื่นและนำมาทำใจในใจ นี่ก็คืองาน คือหน้าที่ และนี่ก็คือชีวิตของสมณะ เช่นเดียวกับการบิณฑบาตที่เป็นกิจวัตรสำคัญในการเผยแพร่คำสอน และฝึกฝนให้เป็นผู้ไม่ทะนงตน นอกจากนี้ยังฝึกฝนจิตใจชาวพุทธให้เป็นผู้ที่มีความเสียสละ ขยันหมั่นเพียรขวนขวายในกุศลธรรม และการทำทาน ครั้งนี้นับว่าเป็นงานมหาปวารณาที่แตกต่างไปจากทุกๆปี ที่ปกติจะเต็มไปด้วยโรงบุญมังสวิรัติ การแสดงรวมถึงรายการสาระบันเทิงต่างๆมากมาย ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ได้อยู่ในตารางกิจกรรม โดยปีนี้หันมาเน้นเรื่องสุขภาพกาย และส่งเสริมคุณภาพของความดี คนดี ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นแม่ของแผ่นดิน ที่ปวงชนชาวไทยรักยิ่ง
ที่จริงเรามีตารางนะสาระบันเทิงแต่งานนี้เราไม่มีเพราะเราต้องร่วมไว้อาลัยนะคะที่แม่หลวงได้สวรรคตจากไปเนี่ย แล้วเราก็ จัดงานของเราแบบไม่จำเป็นต้องมีการลื่นเริงร้อนลำทำเพลงอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นปกติแล้วเรามีโรงบุญมังสวิรัติใครอยากแจกอะไรส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่กินเล่นๆแต่ปีนี้เนี่ย ท่านเดินดินบอกว่าขอเป็นอาหารสุขภาพที่ไม่มีน้ำมันน้ำตาล แล้วพืชผักที่ได้มานี่ก็คือผักไร้สารพิษทั้งหมดที่เนินพอกินปฐมอโศกได้ไปปลูกแล้วก็เครื่องปรุงทั้งหลายเป็นของปฐมอโศก 100% ท่านติขวิโรได้เน้นเรื่องของสุขภาพนะคะงานนี้เน้นเรื่องสุขภาพก็จะให้ทั้งความรู้นะคะความรู้ด้านสุขภาพด้านอาหารการกินก็จะมี คุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชนำโดยอาจารย์หมอสุรินทร์นะคะ
เราได้รับความรู้มากมายจากคุณหมอที่แวะเวียนกันมาแบ่งปันองค์ความรู้ ตลอดทั้งรายการภาคบ่ายและภาคค่ำ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชโรบลเฉลิมศรีที่มาให้ความรู้เรื่องการรับประทานอาหาร คุณหมอวิเชียรชัยพดุงเกียรติวงศ์ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับวิถีสุขภาวะโดยมีหัวใจก็คือสุขภาพดีจะต้องไม่แยกส่วน แต่คือทุกส่วนในชีวิตจนกลายเป็นวัฒนธรรม และสุดท้ายคุณหมอสุรินทร์ธนพิพัฒน์สิริ ที่นำคณะแพทย์และบุคลากรกว่า 15 ชีวิต มาตรวจมวลกระดูกให้กับผู้ที่รับประทานมังสวิรัติ รวมถึงจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้และการปฏิบัติตนกับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ
งานนี้ เรามี adventure ด้วยคือตามรอยพ่อครูเหมือนตอนที่พ่อครูยังอยู่นะคะปีนี้ท่านก็ขอเดินในชุมชนนะคะแล้วก็ไปเดินร้านค้าเพื่อดูว่าความเปลี่ยนแปลงของปฐมอโศกมีอะไรบ้างจากเดิมตรงนี้ค่ะ
การเดิน adventure ในชุมชนบวรปฐมอโศกครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เห็นรากเหง้าความเป็นมาของชุมชนแห่งแรก ที่ถูกสร้างด้วยมือของหลวงปู่สมณโพธิรักษ์และบรรพชนชาวอโศก ที่เปลี่ยนผืนนาเป็นป่าเขาและลำธาร ตลอดการเดินเท้าในเส้นทางที่เดิน เราเห็นทั้งการกำเนิดขึ้น การเปลี่ยนแปลง รวมถึงความชรา ทั้งอาคารบ้านคนและข้าวของ ที่เราล้วนต้องเดินผ่านไป ไม่มีใครในขบวนอยู่รั้งฝังใจกอดเอาไว้ได้นาน แม้แต่หินฟ้าก้อนหินที่เคยตั้งตระหง่านในลานโล่ง ซึ่งสลักสโลกธรรมที่เป็นเหมือนแก่นแก้นของชาวอโศก เมื่อมองผ่านเวลาและช่องแสงจากเงาตึก ก็ดูจะเล็กลงไปมาก แต่ก้อนหินจะใหญ่เป็นภูเขาหรือเล็กเท่าเม็ดทราย ล้วนไม่ใช่สาระประเด็นสำคัญ คือเราพบแก่นแท้ของพุทธหรือไม่ เราหลงไปกับหัวโขนบทบาทหรือไม่ เมื่อเราถือไว้ ใจเราวางได้หรือเปล่า นี่คือโจทย์ที่หลวงปู่สมณโพธิรักษ์สร้างเอาไว้จนครบรอบ 41 ปี ในสนามสอบที่ชื่อว่า ปฐมอโศก
ปีนี้เป็นปีที่ไฮไลท์นะคะเราไม่คิดไม่ฝันว่าอดีตแม่ทัพภาค2พลโทบุญสินพาดกลางเนี่ย จะมาร่วมงานกับพวกเรานะคะคุณอัญชลีไพรีรักษ์แล้วก็ศาสตราจารย์จรัญภักดีธนากุล เรามีการจัดนะคะคนดีของบ้านเมืองเนี่ยพ่อครูได้ทำเข็มเชิดชูนะคะทองคำหยาดน้ำใจไว้ให้กับ3ท่านนี้นะคะโดยมีพลตรีจำลองศรีเมืองก็คือคุณลุงของพวกเราเนี่ยค่ะจะเป็นผู้มอบในวันที่6เนี่ยศาสตราจารย์พิเศษจรัญภักดีธนากุลนะคะคนที่1ที่จะมารับเข็มหยาดน้ำใจ วันที่8ค่ะพลโทบุญสินพาดกลางแล้วก็คุณอัญชลีไพรีรักษ์ก็จะมารับเข็มนี้ที่ชุมชนปฐมอโศก
พิธีมอบรางวัลนักสู้ผู้กล้า มอบหยาดน้ำใจทองคำ ให้กับศาสตราจารย์พิเศษจรัญ ภักดีธนากูล พลโทบุญสิน พาดกลาง และคุณปองอัญชลีไพรีรักษ์ นับเป็นอีกกิจกรรมที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของการมาร่วมงานมหาปรณาครั้งที่ 43 ของใครหลายๆคน คำจากใจในการทำหน้าที่ของแต่ละท่าน ทำให้สัมผัสได้ถึงใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ การมอบหยาดน้ำใจนี้ จึงเป็นการส่งเสริมคนดี สนับสนุนความดี และให้กำลังใจ จากใจของชาวบุญนิยมทุกๆคน งานมหาปรณาครั้งที่ 43 นี้ เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของชาวอโศก ที่มีความสำคัญในการสมดุลระหว่างการเชื่อมโยงกับผู้คน และการรักษาจุดยืน ท่ามกลางกระแสโลกที่รุนแรง สโลกธรรมของปีนี้จึงคือบทสรุปของการดำเนินต่อไปของชาวอโศกต่อจากนี้ว่า ต้องเน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นรากแม้ยากกว่าแล่น เน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่น เน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง
ค่ายม.ปลาย ในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เหล่านักเรียนสัมมาสิกขาชั้นม.ปลาย ทุกบวร ร่วมกันเข้าค่ายม.ปลายและเตรียมสถานที่ที่จะจัดงานมหาปวารณาครั้งที่ 43 ที่จัดขึ้นที่บวรปฐมอโศก จังหวัดนครปฐม จุดประสงค์ของค่ายในครั้งนี้ คือการสร้างความสัมพันธ์กับสัมมาสิกขาต่างบวร และสร้างความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ในชุมชน ค่ายในครั้งนี้จัดขึ้น 3 วัน เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 1 ถึงวันอังคารที่ 3 ครับเจริญธรรมสันดีครับผมชื่อนายธีรวัฒน์ สันเสวตชื่อเล่นชื่อติวเตอร์ครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับ ก็ได้อะไรจากค่ายนี้บ้างก็ได้หลายอย่างครับเช่น มิตรภาพความสัมพันธ์ต่างบวรครับ เราได้เพื่อนจากต่างบวรเราได้คุยแลกเปลี่ยนข้อมูลมากขึ้นครับก็รู้สึกว่า เป็นในสิ่งที่แบบ แปลกใหม่ดีครับเราได้คุยกับรุ่นพี่ต่างบวรหรือว่าจะเป็นรุ่นเพื่อนต่างบวรที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนหรือหลายปีครับ ประทับใจอะไรค่ายนี้ก็ประทับใจทุกคนครับประทับใจทีมงานพี่ๆเพื่อนๆครับแล้วก็ประทับใจผู้ใหญ่ครับ ที่แบบคอย support พวกเราครับ support เด็กๆ support หลายคนครับ หมู่กลุ่มที่ดีนั้นจะพาเราไปในทางที่เจริญ หากเรามัวแต่หลับตา โอกาสที่จะเจอหมู่กลุ่มที่ดีก็อาจจะหลุดไปได้
เจริญธรรมสำนึกดีครับท่านผู้ชม บอกเล่าปฐมอโศกสัปดาห์นี้ อยู่กับความเคลื่อนไหวของช่วงงานมหาปวารณาครั้งที่ 43 ที่เพิ่งจัดขึ้นในวันที่ 4-9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นงานที่สำคัญและมีความหมายกับชาวอโศกเป็นอย่างมาก
ปกติแล้วงานมหาปวารณาเนี่ยจะเป็นของสาลีอโศกแต่ปีนี้ไม่พร้อมนะคะ ท่านเดินดินติขวิโลก็เลยให้ปฐมอโศกช่วยแต่พี่น้องสาลีอโศกก็มาเป็นแม่งานด้วยนะคะไม่ใช่แค่ปฐมเนาะเราก็เลยเริ่มเตรียมงานกันนะคะโดยการสะสางที่อยู่อาศัยต้นไม้เพราะว่าเราไม่ได้จัดงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมานานแล้วและหลังจากนั้นเราก็แบ่งหน้าที่กันเช่นการต้อนรับมีใครบ้างนะคะอาหารแขก VIP ก็จะเป็นทีมอาจารย์สุวรรณาจากสันติอโศกแล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขาของเรานะคะชาวชุมชนนะคะที่รับผิดชอบเรื่องอาหารเนาะก็คือป้าสินเกื้อป้าสมบูรณ์ป้านาฏบัวเพ็ญนะคะที่อยู่ครัวกลาง
ดิฉันก็รับผิดชอบในเรื่องของการดูแลครัว ความเรียบร้อยแล้วก็จัดสรรดูเรื่องอาหารด้วย ก็มีป้าสมบูรณ์แล้วก็ป้านาฏที่เป็นหลักก็ได้ทำอาหารเลี้ยงการเข้าค่ายของเด็กนักเรียนต่างพุทธฐานแล้วก็ญาติธรรมที่มาก่อนก็เริ่มตั้งแต่ตีอย่างช้าก็ตีห้าตีสี่กว่าตีห้าแต่ไอ้ส่วนจะเตรียม ไว้ทำอาหารวันพรุ่งนี้เราก็เตรียมไว้ตอนบ่าย อะไรที่เตรียมได้ก็เตรียมแล้วก็มันก็จะได้ทันเวลา แล้วก็สำคัญปีนี้เรา จะไม่ใช้ชูรสแล้วก็ใช้ซีอิ๊วข้างนอกเราใช้ซีอิ๊วของปฐมอโศกแล้วก็ผัก แล้วก็มาจากเนินพอกิน ผักทุกอย่างที่เราใช้ก็คือผักของเนินพอกินตามนโยบายส่วนกลาง ที่มีแนวทางเพื่อเราจะได้สุขภาพแข็งแรงพี่น้องเราจะได้แข็งแรงตามด้วยค่ะ
อีกหน่วยงานหนึ่งที่เรา ไม่กล่าวถึงไม่ได้ค่ะก็คือกลุ่มชีวิตดีทีละก้าวตอนนี้เป็นกลุ่มที่มาปฏิบัติธรรมทุกเดือนนะคะก็คืออาอ๋อขอพูดชื่อเล่นเนาะเพราะว่าชื่อจริงเราไม่รู้จักอาอ๋ออาโตอาอ้อยอานูนะคะที่มาเป็นแม่งานหลักให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็อาแดงวรเศรษฐ์อาก๊อฟอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีอีกหลายๆคนตามมาอีกนะคะแล้วก็อาฉลองซึ่งเป็น หัวหน้าทีมไฟฟ้าประปาของชุมชนเนี่ยเราก็ได้เขาเหล่านี้ละค่ะมาต่อเติมเต็มให้กับพี่น้องชาวปฐมอโศกเนาะ ส่วนโชเฟอร์เราก็มีนะคะการเดินทางนี่คล่องตัวนะก็มีทั้งอาฉลองอาหมี อาฟ้าแสงนะคะที่อยู่ในชุมชนที่รับส่งทั้งคนจะมาในงานหรือคนเจ็บคนป่วยเนี่ยสามารถเรียกใช้ได้เลยแล้วก็ยังมีเกลืออานนท์ก็เป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ได้ อบต.อะนะคะจากศิษย์เก่าศรีสะอโศกมาเป็นแม่งานให้เราด้วยนะคะแล้วก็งานด้านพยาบาลก็มีอาใบพุธอาใจกัน บ้านอารมณ์ดีก็อาน้ำดินที่ดูแลผู้สูงวัยโรงเรียนก็จะมีอาแปแล้วก็อายุก็ได้พี่น้องมาเติมเต็มด้านสื่อเนี่ยก็ได้พี่ดมเนาะซึ่งจบจากศรีสะอโศกแต่ก็มาเป็นลูกชาวปฐมอโศกนานละแล้วก็มีน้องนโมแล้วก็น้องโอ๊ตน้องจักรจันทร์นะคะแล้วก็น้องโซ่น้องม่อนแล้วก็อาดินานะคะทีมสื่อของส่วนกลางแล้วก็ของปฐมอโศกที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะโดยเฉพาะงานนี้เนี่ยสาลีอโศกก็มารับงานเต็มๆเหมือนกันที่จะนำไปใช้ในปีต่อไปถ้าสาลีอโศกต้องจัดงานมหาปวารณาก็มาเรียนรู้งานกันนะคะแล้วเราก็คงต้องไปช่วยพี่ช่วยน้องในทุกๆงานนะคะไม่ใช่แค่พื้นที่บ้านเราอย่างเดียวบ้านของเราเนี่ยมีทุกหลังแล้วเราก็ต้องไปช่วยกันลูกหลานทั้งหลายที่เป็นศิษย์เก่าทั้งหลายถ้าได้ยินได้ฟังนะคะให้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเนาะบ้านหลังนี้ยังรอพวกเราอยู่อะค่ะนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ในช่วงงานนี้ ชาวบวรปฐมอโศกทุกส่วนรวมด้วยช่วยกันคนละมือ คนละหน้าที่จนออกมาเป็นความลงตัวของสถานที่อาคาร อาหาร และกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่สมณสิกขมาศชาวชุมชนคนวัด นักเรียนสัมมาสิกขาศิษย์เก่า สมาชิกชีวิตดีทีละก้าวญาติธรรม และพนักงานจากโรงปุ๋ยพลังแผ่นดิน เนินพอกินและศูนย์เจาะวิจัย หากขาดความใส่ใจและทุ่มเทของใครไป ก็ไม่สามารถเกิดความลงตัวนี้ขึ้นมาได้ โดยเฉพาะพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรตินักสู้ผู้กล้า มอบหยาดน้ำใจทองคำที่ได้คุณลุงจำลอง เดินทางมาให้เกียรติมอบรางวัลถึง2วัน ซึ่งก็คือวันที่ 6 และวันที่ 8 พฤศจิกายน โดยในเย็นวันที่ 8 นี้เอง ชาวอโศกก็ได้รับข่าวมรณานุสติของคุณกัญญาศรีเมือง น้องสาวของลุงจำลองศรีเมือง โดยสิริอายุได้ 73 ปี ซึ่งมีกำหนดฌาปนกิจศพในเวลา 13:30 น.ของวันที่ 9 พฤศจิกายน แม้ลุงจำลองจะเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพรักของชาวอโศกทุกคน ลุงจำลองสามารถจัดงานศพของคุณกัญญาให้ยิ่งใหญ่อย่างไรก็ได้ ลุงกลับแม่นเป้า เข้าแก่นอย่างที่สุด โดยในการแสดงธรรมหน้าศพคุณกัญญาศรีเมือง ท่านเดินดินติขวิโร ได้ชี้ให้เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของสิ่งต่างๆ ในช่วงของชีวิตจริงๆ ไม่ได้มีเวลามากมายในการลดละกิเลส ความตายจึงเป็นเส้นแบ่งระหว่างการกระทำและผลของมันอย่างชัดเจน และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ของบวรปฐมอโศก เจริญธรรมสำนึกดีครับ
หากไม่ออกกำลังกายเป็นนิจ ชีวิตก็เมื่อยไปอีกนาน แสนนาน
ข่าว ร่วมงานมหาปวารณา 2568 ณ บวรปฐมอโศก ชาวบวรสาลีอโศก นำโดยคุณไพรศีล ร่วมเตรียมงานมหาปวารณา ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2568 ช่วยงานกวาดใบไม้ เก็บกิ่งไม้แห้ง และกิ่งไม้สด ตั้งแต่ศาลาอโศกรำลึกจนถึงเขตสิกขมาศ ร่วมกับนักเรียนทำห้าสอบริเวณโรงขยะแห้ง ซึ่งมีสมณะข้าฟ้าเป็นสมณะประจำฐานงาน ทุกเช้าร่วมทำอาหารในโรงครัวกับคุณบัวเพ็ญซึ่งเป็นแม่งาน มีนักเรียนและคุรุดูแลผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาทำอาหารและทำห้าสอหลังเสร็จงาน วันที่ 29 ตุลาคม 2568 สมณะใต้ดาวและสมณะจนแจ้งนำชาวบวรสาลีอโศกชุดที่ 1 จำนวน 11 คน เดินทางเข้าพื้นที่เพื่อเตรียมงานช่วยงานครัวและทำห้าสอ วันที่ 30 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน 2568 ช่วยกันทำความสะอาดศาลาทอฝัน ศาลาอโศกรำลึก เพื่อเตรียมที่พักของญาติธรรมฝ่ายหญิง อีกทั้งที่พักของนักบวชที่มาร่วมงานมหาปวารณา ตลอดจนทำความสะอาด จัดเตรียมภาชนะที่ใช้ในงานด้วย วันที่ 3 พฤศจิกายน ช่วงบ่าย ชาวสาลีอโศก ร่วมการประชุมจัดสรรงานที่ได้รับมอบหมายในงานมหาปวารณา ชาวบวรสาลีอโศก สานพลัง ร่วมงานล้างภาชนะส่วนกลาง ดูแลการล้างภาชนะส่วนตัว จัดและถวายอาหารนักบวช ทำอาหารประจำวันเวรวันแรกและวันสุดท้ายของงาน รับผิดชอบจัดทำน้ำพริกผักลวก และข้าวต้มทุกวัน ตรวจรับและบันทึกจำนวนวัตถุดิบที่มีผู้นำมาบริจาคเข้าโรงครัวกลาง การร่วมงานของชาวสาลีอโศก เป็นการรังสรรค์งานสาธารณโภคี รวมพี่รวมน้อง เป็นเจ้าภาพร่วมกัน ระหว่างบวรสาลีอโศก บวรปฐมอโศก และบวรอื่นๆ สร้างความอบอุ่นและความเป็นปึกแผ่น เป็นไปได้ด้วยดี เป็นที่ภูมิใจและซาบซึ้งในผลสำเร็จของความเป็นภราดรภาพ ที่พ่อครูปรารถนาให้เกิดขึ้นในหมู่ชาวอโศก อันเป็นแดนแห่งโลกุตระธรรมที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป
มอบใจรับใช้มวลชน กินอยู่สังวรพระครูสอนรักการพึ่งตน ลดละกล้าจน อ่อนน้อมยอมตน เพิ่มพูนศีลธรรมจัญญา
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า ร่วมงานศพคุณแม่สุจินต์ คูสุวรรณ ดอยรายปลายฟ้าเป็นชุมชนเล็กๆ ชุมชนหนึ่งของชาวอโศก แต่โชคดีที่มีหมอกล้อง คุณหมอกิตก้องคูสุวรรณ เป็นทันตแพทย์ เปิดคลินิกที่ถนนไตรรัตน์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ชื่อไตรรัตน์ทันตแพทย์ คุณหมอกิตก้องเป็นคนใจดีมีน้ำใจ สมณะหลายรูปที่ฟันมีปัญหา จะต้องเดินทางมาพักที่ดอยรายปลายฟ้า เพื่อให้คุณหมอดูแลรักษาฟันให้ ในการรักษาต้องใช้เวลาหลายวัน เมื่อสมณะมาพัก จึงทำให้ชาวดอยรายปลายฟ้า ได้มีโอกาสได้พบสมณะ ในการทำกิจวัตรกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นการเติมเต็มให้กับชุมชนดอยรายปลายฟ้าเป็นอย่างดี เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 สมณะยังอยู่ในงานมหาปวารณาที่ปฐมอโศก จังหวัดนครปฐม ในตอนค่ำเวลา 2 ทุ่ม คุณธรรมยศ ได้แจ้งข่าวให้หลวงพ่อดวงดีทราบถึงการจากไป ของคุณแม่สุจินต์คูสุวรรณ ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณหมอกิตก้องคูสุวรรณ รุ่งเช้าของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 คุณธรรมยศ ได้พาหลวงพ่อดวงดีเดินทางไปทันร่วมงานสวดอภิธรรม ที่วัดมิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และต่อมาในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ท่านทราบข่าว การจากไปของคุณแม่ของคุณหมอกิตก้องคูสุวรรณจึงได้เดินทางมาร่วมสมทบและร่วมเทศนาหน้าศพในคืนสุดท้ายของงาน
โยมที่รู้จัก
และได้ร่วมส่งศพถึงป่าช้าจีนที่ตำบลดงมะดะ
ก็เกิดจาก พระ
อำเภอแม่ลาว
ซึ่งคำสอนของเจ้า
จังหวัดเชียงราย
ก็คือการกระทำ
ชาวชุมชนดอยรายปลายฟ้า
ของใครของมัน ของใครของเรา
ได้นำของชำร่วยไปมอบให้คุณหมอกิตก้องจำนวน 200 ชิ้น
คุณหมอกองเนี่ยแน่นอนเลย
เจริญธรรม
ต้อง ถือศีลห้าเพราะว่ามังสวิรัติเหมือนกันเนาะหมูตมาเนี่ยเป็นนักมังสวิรัติ
สำนึกดีค่ะ
หมูสำนักชาวโซ
ชาวพุทธกำลังปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยผีเล่าเขาสิงสงสารจริงๆโธ่เอ้ยเห็นบอกผีในประชาผีในประจามันบอก ผียังฉันในประจามาทำได้ไหมแต่ผียัง ผีเล่าเขาสิงแต่ดังโพลชาวพุทธกำลังปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยผีเล่าเขาสิง สงสารจริงๆโธ่เอ้ย
ลดละกล้าจน อ่อนน้อมยอมตนเพิ่มพูนศีลธรรมจัญญา
เมื่อวันที่ 10-16 พฤศจิกายน 2568 อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ได้ร่วมกันจัดค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 39 ชื่อรุ่นว่า รวมพลังสร้างบ้านแปลงเมือง มหกรรมอาหารดี สุขภาพดี เศรษฐกิจดี มิตรดี โดยระหว่างวันที่ 10-16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จัดณสวนป่านาบุญ 3 อำเภอคลองหลวง คลอง 3 จังหวัดปทุมธานี มีผู้เข้าร่วมในครั้งนี้เกือบ 300 ท่าน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม และผู้ที่สนใจธรรมะ ค่ายพระไตรปิฎกจะเน้นการปฏิบัติธรรมเป็นหลัก มีกิจกรรมลงฐานงานต่างๆ ฟังธรรมะจากการบรรยายของอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และนำมาปฏิบัติหลักอริยสัจสี่ การร่วมกันอธิศีล มีการรับประทานอาหารมื้อเดียว เป็นการฝึกฝนเพื่อกินน้อยใช้น้อย แบบคนวรรณะเก้าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นของพี่น้องจิตอาสาที่มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล และปฏิบัติอริยสัจสี่ไปพร้อมๆกัน พี่น้องจิตอาสาจากทั่วทุกภาค ทั่วประเทศและต่างประเทศได้กลับมาบำเพ็ญพร้อมกัน หลังจากที่ห่างหายการจัดค่ายพระไตรปิฎก ซึ่งในครั้งนี้ทุกคนต่างได้รับความอิ่มเอมใจกลับบ้านกันไปทุกคน และได้หลอมรวมพลังในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำโคกหลุมพอเพียง การย้ายต้นกล้า การทำอาหารสุขภาพในแต่ละภาค การประชุมหารือกันเรื่องการค้าออนไลน์ การจัดกิจกรรมต่างๆทางด้านวิชาการ การจัดตั้งทีมเพื่อรวบรวมผักแข็งแรง และผักพื้นบ้านต่างๆ ในครั้งนี้ทุกคนได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นการหลอมรวมพลังสร้างบ้านแปลงเมืองที่มีความหลากหลายในการทำกิจกรรม และพบกันใหม่ในการจัดค่ายพระไตรปิฎกครั้งหน้า เจริญธรรม สำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ